สวัสดีค่ะ พบกับรายการ M Sport ฟันธง by เสิร์ฟชงฟ้านะคะ โดยพี่เสิร์ฟเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 นะคะ ของการแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีกนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูผลการแข่งขันวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมก่อน เสาร์เนี่ยเป็นเสาร์เขาเรียกว่ากูรูฟันธงหน้าแตกนะคะ วันนี้ปากกาหักปากกากุดกันเป็นแถว ว่า วันนี้ไม่น่าเลย ไม่ว่าจะเป็น ชัยภูมิก็ดี อุบลก็ดีเนี่ยทำพี่เสิร์ฟหน้าแตกไปเลยนะคะ คู่ที่ 1 ก่อนดีกว่านะของคู่ที่แล้วนะคะ ของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคู่ที่ทำให้เราเนี่ยปากกาหักเร็วสุดนั่นก็คือคู่สุรินทร์เจอชัยภูมิ คู่เนี่ยหลายท่านนะฟันธงกันอยู่แล้วว่าสุรินทร์ชนะนะคะ แต่ไงชัยภูมินกกระเรียนของพี่เสิร์ฟเนี่ยไปล่อซะ 2-1 เนี่ยทำให้ปากกาหักตั้งแต่ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ คู่ที่2นะคะก็คือคู่ราชบุรีพบอุบลจริงๆแล้วราชบุรีเป็นเจ้าบ้านนะคะ รับการมาเยือนของอุบลคู่นี้เขาเรียกว่าสำเพ็งไหมจริงๆนะคะล็อกถล่มใครจะเชื่อเนาะพญาราชสีห์ถามว่าถ้าเทียบตัวกับมังกรไฟแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะฟันให้อุบลเลยอ่ะจริงๆพี่เสิร์ฟเอาหน้าในใจนะเชียร์อุบลนะแต่ก็ไม่กล้าฟันหรอกก็ฟันตามเขาเป็นแหละประมาณนั้น ก็เอาเป็นว่าปากกาหักกันไป2ด้านนะแต่กูรูพี่พจน์นี่แกหนักหน่อยแกโดนไป3ด้านนะคะหลังจากที่แกหายแน่นอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาว่าวันนี้ เรามาดูกันสัปดาห์ที่3นะคะของวันเสาร์ที่ 11 ดีกว่าว่าเรามีสนามไหนบ้าง จริงๆแล้วว่ากูรูพี่พจน์นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาบันทึกเทปเหมือนเดิมค่ะแน่นหน้าอกอยู่เพราะว่าตอนนี้คะแนนอยู่ท้ายตารางนะคะแกรักท้ายตารางมากแกบอกอยู่แล้วอบอุ่นนั้นปล่อยแกอยู่ไปก่อนนะคะที่ท้ายตาราง วันนี้เรามาดูสัปดาห์ที่3 สนามที่ 1 กันก่อนนะคะ ระหว่างชลบุรีกับกาญจนบุรี วันนี้ระหว่างชลกับกาญจนบุรีเนี่ยวันนี้ชลบุรีเป็นเจ้าบ้านนะคะรับการมาเยือนของกาญจนบุรี คู่นี้หลายคนกูรูฟันธงหลายท่านเนี่ยก็ให้ชลบุรีชนะเนื่องจากชลบุรีเป็นเจ้าบ้าน เรื่องเสียงเชียร์เรื่องการเชียร์ของชลบุรีใครๆก็ยอมไม่ว่าจะเป็นบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกองเชียร์ชลบุรีเขาน่ารักเขารักบ้านเขาเขาเชียร์แรงมาก แต่พี่เสิร์ฟก็ยังเชื่อพญาค้างคาวอยู่นะยังเชื่อว่าวันนี้กาญจนบุรีเนี่ยมีขวัญและกำลังใจดีขึ้นน่าจะเป็นการที่ว่าทางผู้จัดการทีมก็ดีโค้ชก็ดีนักกีฬาเนี่ยเริ่มปรับตัวเข้ากันได้ คิดว่าวันนี้ค้างคาวจะบินไปเก็บ2-1นะคะก็คือพี่เสิร์ฟเนี่ยฟันให้กาญจนบุรีชนะ2-1นะคะคู่ที่2คู่นี้จริงๆแล้วพี่เสิร์ฟอยากฟันธงมากเลยชอบจริงๆเลยนะคะคู่ระหว่างศรีสะเกษรับการมาเยือนของราชบุรี คืออย่างนี้นะคะ คือถ้าเราเช็คประวัติศาสตร์กันของการแข่งขันไทยลีกมาเนี่ย10 กว่าปีเนี่ย นี่พี่เสิร์ฟไม่ได้พูดถึงทีมราชบุรีทั้งทีม พี่เสิร์ฟจะพูดแค่ตัวนักกีฬาบางคนนะคะ เท่าที่พี่เสิร์ฟเห็นมาเนี่ย ตามประวัติศาสตร์แล้วมันเหมือนงูกับเชือกกล้วยจริงๆนะคะ วันนี้เจอกันไม่ได้ค่ะ เจอกันไม่เคยชนะเลยเท่าที่นับสถิติได้นะคะ วันนี้หลายคนก็ยังฟันธงถ้าเทียบตัวระหว่างราชบุรีนะคะ กับศรีสะเกษแต่พี่เสิร์ฟบอกตรงพี่เสิร์ฟยังเชื่อในการทำทีมของอาจารย์สุริยัน พี่เสิร์ฟยังเชื่อในน้องๆที่เขาเล่นเป็นทีมกันมา10 กว่าปีนะ พี่เสิร์ฟยังเชื่อในมนต์กระเทียมที่กูรูฟอร์ดเขาชอบแซวพี่เสิร์ฟ พี่เสิร์ฟยังเชื่อในความที่น้องๆยังกล้าที่จะสู้ น้องๆนี่ไม่ได้สนใจแล้วว่าไอ้ซุปตาหรืออะไรเขาไม่สน รู้สึกได้ว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ชนะคุณพรชัยเขาแก้วเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ามันสะใจแหมแทบจะปิดจังหวัดศรีสะเกษเลี้ยงเลย วันนี้พี่เสิร์ฟก็เอาเป็นว่าพี่เสิร์ฟให้ศรีสะเกษแล้วกันวันนี้พี่เสิร์ฟฟันต่าง พี่เสิร์ฟให้ศรีสะเกษชนะราชบุรี2-1นะคะ วันนี้อาจจะฟันต่างไม่เป็นไรค่ะ คู่นี้อีกคู่หนึ่งค่ะเขาเรียกคู่แน่นอก ไม่รู้กูรูพี่พศแกหายแน่นอกหรือยังนะคะ วันนี้แกเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุรินทร์ ถามว่าวันนี้หลายคนเนี่ยเขาก็ฟันให้สุรินทร์บางคนก็ฟันให้นครปฐมแต่พี่เสิร์ฟเชื่อนะคะ วันนี้พี่พศนะคะ กูรูพี่พศเนี่ยคงจะไม่อยากแพ้คาบ้าน เนื่องจากวันนี้จริงๆแล้วนครปฐมนะเป็นบ้านนะคะรับการมาเยือนของสุรินทร์ถามว่านครปฐมกับสุรินทร์คือคู่ที่มันอยู่ท้ายตารางเนี่ยมันฟันยากนิดนึงนะคะถามว่าใจอยากให้ชนะทั้งคู่เลยแต่ถ้าชนะทั้งคู่แล้วจะแข่งกันทำไมเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้นครปฐมเป็นบ้านนะพี่เสิร์ฟก็ให้เป็นนครปฐมแล้วกันนะคะ2-1นะคะส่วนคู่นี้อ่ะพี่เสิร์ฟให้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เสาร์ที่ 11 นี้ก็คือคู่อุบลราชธานีพบมหาลัยกรุงเทพธนบุรี วันนี้พญาสองพญาเจอกันนะคะพญาราชสีห์ปะทะกับพญาหงส์ วันนี้เนื่องจากว่าที่อุบลเนี่ย มีขวัญและกำลังใจดีมาก เมื่อเช้าก่อนบันทึกเทปเนี่ยพี่เสิร์ฟได้โทรคุยกับทางโค้ชนะคะทางโค้ชของอุบล เราถามฟอร์มการเล่นว่าเป็นอย่างไรคือพี่เสิร์ฟไม่อยากปากกาหักอีกอะก็เลยถามเขาเขาก็บอกว่าถ้าวันนี้น้องๆในทีมพญาราชสีห์นะคะรักษาฟอร์มการเล่นได้เหมือนที่เล่นกับราชบุรี การันตีได้ว่าเขาเป็นบ้านเดี๋ยวเขาเป็นเจ้าบ้านด้วยวันนี้พญาราชสีห์เป็นเจ้าบ้านเขายอมรับเขายืนยันค่ะว่ายังไงเนี่ยเขาก็ต้องเก็บ2แต้มได้ แต่ถามว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ถ้าวันนี้เราเทียบตัวแบ็คต่อแบ็ค3คนเนี่ยยังไงอุบลสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ถามว่าวันนี้เนื่องจากกรุงเทพธนเนี่ยนะคะแพ้กาฬสินธุ์มา 2-1 พี่ยืนยันว่าวันนี้อาจารย์อำนวยต้องปรับแผนนะคะ มันเจ็บช้ำใจซะเหลือเกินเป็นเจ้าบ้านยังโดนกาฬสินธุ์มาย่ำถึงขนาดนี้เนาะวันนี้เดินทางไกล แต่ก็อีกแต่เดินทางไกลไปถึงอุบลนะ600 กว่าโลนะคะวันนี้จะบินไหวหรือเปล่าไม่รู้พญาหงส์ของเรา เพราะฉะนั้นคู่เนี้ยกูรูหลายคนฟันธงเลยวันนี้พี่เสิร์ฟฟันต่างแล้วอะไม่เป็นไรงวดหน้ายอมใช้ช็อกเลย พี่เสิร์ฟให้อุบลชนะกรุงเทพธนบุรี2-1 ทีมนะคะคู่สุดท้ายคู่ชัยภูมิกับกาฬสินธุ์ กูรูบางท่านนะคะฟันถึง 3-0 เลย แต่พี่เสิร์ฟไม่ฟันเนี่ยนะคะพี่เสิร์ฟให้แค่ 2-1 ละกัน ถามว่าดูฟอร์มการเล่นของกาฬสินธุ์ไหมดูนะคะ เพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาพี่เสิร์ฟอยู่ที่สนามกรุงเทพธนเห็นฟอร์มการเล่นทั้งกรุงเทพแล้วก็กาฬสินธุ์เป็นอย่างดี แต่วันนี้พี่เสิร์ฟก็ยังเชื่อของชัยภูมิอยู่ว่าเนื่องจากเขาเป็นบ้านนี้คะเนื่องจากเขาเป็นบ้านพี่ก็ยังเชื่อนะคะ เชื่อเจ้าอู๋เชื่อเจ้าโจและเชื่อเจ้าหลงว่าวันนี้น่าจะเป็นกำลังสำคัญหลักให้กับการเรียนได้นะคะ วันนี้เอาใจช่วยเชียร์ทีมรองดีกว่านะคะ วันนี้พี่เสิร์ฟให้กาฬสินธุ์ชนะแต่2-1นะคะ วันนี้จบการฟันธงของพี่เสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเทปต่อไปเนี่ยจะเป็นกูรูฟอร์ดนะคะ แล้วก็กูรูใบหม่อน แล้วก็จะเป็นไฟล์เสียงของกูรูพิพจน์เนื่องจากกูรูพิพจน์เนี่ยแกติดภารกิจงานเยอะมากเลย ไม่สามารถบันทึกเทปหรือส่งเป็นไฟล์ภาพเข้ามาได้ เราก็เลยทำการบันทึกเสียงไว้ก่อนนะคะ นั้นเสร็จจากกูรูพี่เสิร์ฟเสร็จแล้วก็ตามด้วยกูรูทั้ง3ท่าน อันนี้คือกูรูขาประจำนะคะ สุดท้ายนี่เหมือนเดิมค่ะ หลังบันทึกเทปเสร็จจะต้องบอกน้องๆทุกครั้งนะคะ ว่าอย่าลืมทายผลกันเข้ามา อย่าฝากผลการทายผลเนี่ยค่ะไว้ที่หน้าโปรไฟล์พี่เสิร์ฟเลยนะคะ พี่เสิร์ฟกลัวตกหล่นเนื่องจากงานเยอะมาก บางวันก็ไม่ได้เปิดเฟซเลย แต่ว่าพี่เสิร์ฟมีแอดมินเจ้แจ้วนะคะ ซึ่งคอยรับผลอยู่ที่หน้าเพจของเสิร์ฟชงฝ้ายยังไงน้องๆฝากข้อความไว้ที่นั่นดีกว่านะคะ เราจะได้ไม่ตกหล่นกันเรื่องการทายผล อย่าลืมนะคะ ทุกคนจะต้องทายให้ครบ 9 ครั้งนะคะ แล้วใครคะแนนมากที่สุดรับไปเลย 5,000 บาทนะคะ พี่เสิร์ฟจะฝากทุกครั้งไว้ที่ท้ายการบันทึกเทปนะคะ วันนี้ก็เป็นแนวทางของกูรูพี่เสิร์ฟเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณเหมือนกันนะคะ ในการเชื่อกูรูทั้งหลายนะคะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากคูสปอร์ตนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ M Sport นะคะ แล้วพบกันเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กูรูพิพจน์นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะกูรูพิพจน์คะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ เราพบกันอีกครั้งนะคะ เป็นสัปดาห์ที่3นะคะ ของการแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีกประจำเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมนะคะ เป็นไงคะ กูรูพิพจน์หายแน่นอกหรือยังคะ
ก็เรื่อยๆนะเพิ่งเช้านี้มันผิดพลาด เยอะแต่ก็มันก็สนุกสนานดีมันพลิกล็อกดีนะ
เยอะ ได้ค่ะกู
ก็ถือว่าใช้ได้แต่ละทีมก็เตรียมทีมมาพร้อมดีทำให้เราคาดการณ์ค่อนข้างยาก
ค่ะ ได้ค่ะ กูรูพิพจน์คะ งวดที่แล้วหลายกูรูฟันธงกันนะ ปากกาหักแล้วก็หน้าแตกไม่รู้หมอจะรับเย็บกันหรือเปล่า เดี๋ยวงวดนี้เอาแม่นๆหน่อยนะคะ น้องๆติดตามกันอยู่เยอะมาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั้นเสิร์ฟขออนุญาตถามสนามที่1เลยนะคะ ระหว่างชลบุรีกับกาญจนบุรีค่ะ กูรูพิพจน์ให้ใครดีคะ
โอ้คู่นี้ค่อนข้างจะ ชลบุรีเป็นเจ้าบ้านเนาะชลบุรีเจ้าบ้านกาญจนบุรีทีมเยือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแล้วค่อนข้างจะดูตัวนักกีฬาแล้วอย่างชลบุรีเนี่ยก็มีทีม A ค่อนข้างจะดี
ค่ะ
ก็มีเจ้าแม็กซ์กิจนะในทีม A นะครับก็มีอุบลพุทธเวศนี่เก่ามากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เล่นหน้าซ้ายนะครับแล้วมันก็มีไอ้ ต้นนะ
ค่ะ
พงษ์เกตเจริญเนี่ยเป็นหน้าขวาค่อนข้างจะแน่นนะแต่เป็นทีบุรีทีนี้
ค่ะ โอเคค่ะแล้ว
แต่มองดูภาพรวมแล้วเนี่ยไม่ว่าเมืองกาญจนบุรีก็ค่อนข้างแน่นเพราะกาญจนบุรีเนี่ยเขามีทั้ง ศิวสาขาซึ่งเป็นแบ็คหรือว่าเป็นมือหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็ฟอร์มก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวนี้ก็เป็นตัวลอยนะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดทีมยังไงแต่ว่าถ้าดูตามภาพรวมแล้วทั้งสมพรใจจริงผลของกาญจนบุรีทั้ง พัฒน์โภคทรัพย์
ค่ะ
นะทั้งจักรกิจ พิจาราทั้งพรเทพวาปีสิริอนุชาที่ดูแล้วสิงหาสมบัติคุณเนี่ย ก็ดูแล้วภาพรวมแล้วกาญจนบุรีน่าจะเป็นต่อชลบุรี
โอเค นั้นคู่นี้พี่พศให้ใครดีคะ
อยู่ประมาณหนึ่งทีม ผมฟันธงนะครับน่าจะเป็นกาญจนบุรีชนะ 2-1
เท่าไหร่ดีคะสกอร์พี่คะ
2-1 น่าจะชนะ 2-1
โอเค 2-1การชนะ2-1นะคะพี่พศค่ะพี่พศขาสนามที่สองค่ะโอ้โหคู่นี้เลยงวดที่แล้ว
ครับผม สนามที่2นี่ศรีสะเกษกับราชบุรีใช่ไหม
ศรีเกตราชบุรีพี่ค่ะใช่งูกับเชือกกล้วยเปล่าพี่
คู่นี้มันต้องบอกตรงว่าถึงแม้ราชบุรีเนี่ยจะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะ เป็นแชมป์นะมีว่าดูภาพตัวนักกีฬาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มีผู้เล่นที่น่ากลัวอยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นพรชัยแก้วแก้วเศษของพึ่งปริยันแป้ชา นะครับแต่ดูฟอร์มแล้วไม่แน่นอนงวดที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
ไม่ค่อยแน่นอนนะครับของราชบุรีเนี่ยเพราะว่าดูแล้วนักกีฬาค่อนข้างจะมีอายุ
ค่ะ
นะครับ
<laughs> ไว้พี่ไปว่าเขาแก่หรือไงคะเนี่ย
ค่อนข้างจะมีอายุไงก็บอกว่าทั้งประเสริฐทั้งพรชัยทั้งสุริยันเนี่ยสุริยันอายุจะ40อยู่แล้ว
อือฮึค่ะ
ใช่ไหม ตามกินเล็กเนี่ยค่อนข้างจะมีอายุเสร็จแล้วถ้าปัดเปลี่ยนมาเนี่ยผมว่าไม่แน่นะงานนี้ แต่ฟังผมยังดูชื่อพันผมก็ยังให้กาญจนบุรีอยู่
โอเค
แต่ก็บอกว่างานนี้อาจคุณอาจจะมีพลิกล็อกได้
โอเคเราจะปากกาหักกันอีกใช่ไหมคะ
นะครับ ฟันธงราชบุรีชนะ 2-1 นะเนี่ยอาจจะมีพลิกล็อกอยู่ได้
ค่ะตก ค่ะโอเค
บอกให้ฟังเพราะในราชบุรีเป็นทีมเตือน
ค่ะ
ศรีสะเกษเนี่ยบอกให้ฟังว่านักกีฬาค่อนข้างใหม่ นะครับทั้งพายุฝั่งน้อยเก่านิดนึงพิเชษกิตดาพงษ์เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งคือตัว นักกีฬาหน้าใหม่ที่ดูดีนะที่มันเนี่ยกำลังเดียดอย่างเงี้ยคือนักกีฬาที่ดูดี
ค่ะ
นะครับเขาค่อนข้างจะถ้าเป็นเด็กวิ่งสู้ฟัดศรีเกษเนี่ย นะครับดูแล้วเนี่ยอาจจะหักปากกาเซียนได้นะก็ยังให้นักกีฬาราชบุรีชนะอยู่
<laughs> เรายังจะเหลือให้หักกันอีกเหรอคะพี่
แต่ก็ยังมีโอกาสหักนะ
โอเคค่ะ
ครับ
ได้นะเอาเป็นว่าคู่สนามที่สองระหว่างศรีสะเกษกับราชบุรีเนี่ยกูรูพี่พศให้ราชบุรีชนะ 2-1นะคะโอเคค่ะสนามที่สามโอเคละคู่นี้ดูเดือดบ้างจะว่าเป็นบิ๊กแมตช์ดีไหมพี่
ราชบุรี ถูกต้องครับ คู่นี้
นคร
หนีบวย นะ
แม่
ทั้งนครปฐมเมืองสุรินทร์
พี่ขา ให้เสิร์ฟอ่านชื่อสักนิดไม่ได้เหรอคะเพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรี
ลองอ่านดูเอา
ค่ะระหว่างนครปฐมกับสุรินทร์นะคะพี่พศขา ยังไงดีคะพี่คะ
นะครับ ก็นครปฐมเองถ้ามองในแง่ของฟาร์มเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ค่อนข้างน่าจะเป็นต่ออยู่
ค่ะ มาเป็นต่อค่ะ
แต่นครปฐมเองใช้ตะกร้อมาเลเซีย
ค่ะ
ซึ่งผมดูตามเชิงแล้วมาเลเซียชุดนี้ก็ ค่อนข้างผมดูแล้วใช้ไม่ได้
ว้าย
ถ้าติดตามในสายตาของก็คือแบบว่าถึงขั้น
ว้าย
นะครับเป็นเด็กหน้าใหม่แล้วก็ดูไม่ดีนะ
ว้าย โอเคค่ะ
แต่ถ้าดูของนครปฐมแล้วก็เนี่ย ถ้ามองแล้วของนักกีฬาของแต่ก็ยังมีนักกีฬาหน้าเก่าอยู่หลายหลายคนไม่ว่าเป็นนันอนุวัฒน์ชัยชนะ นะประเวศอินทาพดลพรเอี่ยมสะอาด
ค่ะ
นะครับณัฐพลไกรวันที่เป็นแบ็คดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยก็ดูแล้วก็โอเคแต่ส่วนมากของนักกีฬามาเลเซียที่ดูตามสายตาแล้วก็ ค่อนข้างก็ยัง ต้องฝึกกันอีกนานนะครับ
ค่ะ
แต่พอมาดูตัวของนักกีฬาทางจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็ค่อนข้างจะนักกีฬาเก่า
ค่ะ
ทั้งสองทีมนักกีฬาค่อนข้างจะอายุมาก ทั้งราชวงศ์วันทาทั้งพี่ชายงามลำธินกรเลวัฒน์ผาจำปูอะไรพวกเนี้ย
อือหือ
ถ้าเรามองในแง่ของ ดูแลสูสีผมให้เจ้าบ้านชนะ 2-1
อ๋อโอเคค่ะนั่นตกลงเป็นนครปฐมชนะ2-1นะคะสกอร์
นะครับผม ครับยังให้เจ้าบ้านชนะ
โอเค
2-1 ไงให้มาบ้านอยู่
โอเคค่ะ ค่ะอันนี้คู่นี้ก็น่าสูสีนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันอีกไหมนะคะระหว่างอุบล
สูสีนะดูคู่นี้สูสีนะดู
ค่ะอุบลราชธานีกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะกูรูพิพจน์ว่าไงดีคะคู่นี้
อุบลราชโอ้โหงวดที่แล้วนี่อุบลนี่ทำเซอร์ไพรส์ทำหักปากกาเซียนทั้งประเทศทั้งโลกเลย
ประมาณนั้นค่ะ
นะครับ แล้วก็ออกนอกบ้านไปเก็บ2 แต้มที่ราชบุรีได้
อือฮะ อ่าฮะ
นะครับหักปากกาเซียนทั่วเลยแต่ผมยังมองว่าในเกมนี้คงจะหักยาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับหักยากแต่ก็ไว้ใจไม่ได้เพราะว่ากรุงเทพเองเนี่ย
ค่ะ
งวดที่แล้วเนี่ยก็เสียขวัญและกำลังใจแพ้กาฬสินธุ์
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าดูชื่อชั้นดูตัวแล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังกรุงเทพยังเป็นต่ออยู่ก็ยังดูแล้วว่า ถ้ากรุงเทพไม่เสียขวัญคราวที่แล้วนะกรุงเทพนักกีฬามีความมั่นใจนะ
ค่ะ
ปรับความมั่นใจกลับคืนมาเนี่ยกรุงเทพก็น่าจะชนะเพราะว่ากรุงเทพมีตัวดีเยอะทั้งพระพงศ์ก็ดีเจ้าโน้ตนะ
ค่ะ ค่ะ
ตับดินเจ้าแมนเนี่ยก็ตัวตรงระดับแนวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยปณพงศ์ขจรฟุ้งนะเจ้าเอเนี่ยก็คือแนวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้นนะซึ่งเล่น
ค่ะ
ทุกคนก็เล่นแต่ทีม
อ่ะเอาละพี่ฟันทั้งปากกาหักหักเราอย่างเงี้ยแหละค่ะพี่ระหว่างอุบลกับกรุงมกรุงเทพ
นครปฐมเก่าทั้งนั้น ก็มองดูว่าจะกรุงเทพชนะนะ
โอเคแล้วสกอร์คะ
มอง 3-0เลยนะ
เอา3-0เลยนะ
3-0
เอาอย่างนั้นเลยนะพี่นะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
งวดนี้หมอจะรับเย็ดหรือเปล่าถ้าเกิดวันนี้อุบลเขาสามารถเซอร์ไพรส์ได้อีกนะคะ
ก็ น่าจะโดนรับเยอะอีกเพราะว่าอุบลนี่ก็นักกีฬาค่อนข้างจะไม่กดดันเหมือนข่าวที่เล่นที่โคราชเพราะนักกีฬาอุบลที่ส่วนมากโคราชทั้งนั้น
<laughs> โอเค ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะโอเคค่ะ
นะครับ แล้วตอนนี้นักกีฬาส่วนมากจะกดดันจากผู้จัดการทีม
ค่ะ โอ้ยเอาเข้าสนามที่ 5กันเลยดีกว่านะคะเสิร์ฟหัวเราะเสิร์ฟรู้สึกโดนกัดเล็กๆยังไงไม่ทราบโอเคค่ะนั้นเราไปสนามที่5ชัยภูมิกาฬสินธุ์ดีกว่าถ้าคุณนี้ถ้าจะฟันง่าย
หัวเราะ คุณเติมหัวเราะ เติม โดน โอ้ยคู่นี้ ง่ายครับวิจารณ์ง่ายเพราะคู่นี้ดูแล้วชื่อชั้นห่างกันเยอะ
โอเคค่ะ
กาฬสินธุ์นี่มาแรงทุกทั้ง3ทีมแน่นหมดนะครับ
ค่ะ
ก็มองดูว่ากาฬสินธุ์ชนะชัยภูมิ 3-0 เลยไม่ต้องวิจารณ์มาก
ไม่ต้องวิจารณ์มากนะคะ
ครับไม่ต้องวิจารณ์มากจากตัวผู้เล่นอะไรด้วยกันทั้งปวงเหนือกว่าทุกรูปแบบ
อุ้ย
นะครับ
กูรูพิพจน์อย่าประมาทนะคะเราพลาดไปคราวที่แล้วเราเทสุรินทร์กันชัยภูมิยังชนะนะพี่นะใจเย็นๆนะกระเรียนอาจจะกลับมาพลิกฟื้นก็ได้นะ
ครับ ถ้าใจเย็นๆไงสีใช่คือก็คงจะ เทียบทั้ง3ทีมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มองดูแล้วทาง กาฬสินธุ์เนี่ยทั้ง3ทีมถ้าไม่มี เรื่องของอื่นนะทำให้นักกีฬาจิตใจหวั่นไหวเข้ามาไม่ติดให้โค้ชนะครับหรือไม่ติดให้ผู้จัดการทีมนะกาฬสินธุ์ชนะเนี่ย
โอเคค่ะได้ค่ะกราบขอบพระคุณกูรูพิพจน์มากนะคะนี่เป็นการรายการฟันธงของกูรูพิพจน์ดูซิว่าวันนี้กูรูพิพจน์เรายังจะเหลือปากกากุดๆไว้ให้ฟันได้ถูกอีกกี่คู่นะคะดีไหมคะโอกาสหน้าเทปหน้านะคะเสิร์ฟคงจะต้องขอรบกวนพี่พจน์ทางสายอย่างนี้อีกครั้งนะคะพี่พจน์ขา
นะ ครับ ครับผมครับครับ
ค่ะด้วยความขอบคุณด้วยความเคารพค่ะพี่พจน์ขาขอบพระคุณมากๆค่ะพี่สวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีนะครับแฟนๆก็ไทยแลนด์ลีกอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับหลังจากที่ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ทายถูกบ้างผิดบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันเลยที่สัปดาห์นี้นะครับสำหรับในช่วงของ M Sport ฟันธงนะครับกับผม MC Ford นะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับจะเป็นวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับในคู่แรกนะจะเป็น ชลบุรีนะครับทีมนำของตารางในตอนนี้นะครับหลังจากที่นัดล่าสุดนี้เอาชนะนครปฐมมาได้ 2-1 ทีมนะจะเปิดบ้านเจอกับของแข็งครับกาญจนบุรีนะครับในคู่นี้นะครับถึงแม้ว่า ชลบุรีนะครับจะเล่นเป็นเจ้าบ้านก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าด้วย ฟอร์มที่เริ่มจะกลับมาแล้วของกาญจนบุรีซึ่งล่าสุดนี้เปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกษไป 2-1 ทีมนะครับ ก็น่าจะสนุกสูสีนะสำหรับคู่นี้นะครับแต่ว่าผมว่าเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับซึ่งจะ รักษาความร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับเบียดเอาชนะกาญจนบุรีไปได้นะครับในคู่นี้คู่ต่อมานะครับเป็นทางศรีสะเกษนะครับทีม ที่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปแล้ว2นัดนะครับจะกลับมาเปิดบ้านหลังจากที่ไปเยือน2นัดนะครับกลับมาเปิดบ้านนัดแรกก็เจอของแข็งเลยราชบุรีนะครับราชบุรีนี่นัดล่าสุดนี่เพิ่งพลิกล็อกแพ้ให้กับอุบลมา 1-2 ทีมนะครับเรียกว่าสู้กันจนถึงฎีกาเลยในเซตที่3ในทีมที่3เลยนะครับในคู่นี้นะครับถึงแม้ว่าศรีสะเกษได้เป็นเจ้าบ้านนะครับแต่ว่าด้วยตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าศักยภาพนี้ยังด้อยกว่าคู่แข่งอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าปล่อยตัวดีๆออกไปเยอะเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะไม่น่าจะต้านทาน ความเก่งกาจของราชบุรีได้นะครับผมมองว่าคู่นี้ราชบุรีจะ บุกมาเอาชนะ ศรีสะเกษได้ไม่ยากนะครับคู่ต่อไปนะครับจะเป็นทางนครปฐม นะครับเป็นทางนครปฐมนะครับซึ่งจมอยู่บ๊วยของตารางเลยตอนนี้นะครับแพ้ไปแล้ว2นัดนัดล่าสุดนี่ก็แพ้ให้กับชลบุรีมา1-2ทีมนะครับนัดนี้จะได้กลับมาเปิดบ้านเป็นนัดแรกนะครับต้อนรับการมาเยือนของสุรินทร์นะทีมที่แพ้ไปแล้ว2นัดเหมือนกันนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับนัดนี้น่าจะเป็นฝั่งนครปฐมนะครับซึ่งได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะแล้วก็ อาศัยความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านที่เอาชนะ สุรินทร์ไปได้นะครับน่าจะปลดล็อกได้เป็นนัดแรกนะสำหรับนครปฐม คู่ต่อไปอุบลราชธานีนะครับแหมทีมนี้ ดูเบาไม่ได้เลยนะครับหลังจากที่เอาชนะราชบุรีไปได้2-1ทีมนะครับนัดที่แล้วบุกไปเยือนด้วยนัดนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ กรุงเทพธนบุรีนะครับกรุงเทพธนบุรีนะครับล่าสุดนี้แพ้กาฬสินธุ์ไป1-2ทีมคาบ้านนะครับนัดนี้กรุงเทพต้องออกมาเยือนบ้างมาเจออุบลนัดนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับถึงแม้ว่าจะมี ตัวผู้เล่นแบ็คทีมชาติอยู่ก็ดีหรือว่าจะเป็นตัวชงทีมชาติอย่างภัทรพงษ์ยุพดีอยู่นะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะสู้ความร้อนแรงของเจ้าบ้านได้นะครับได้ใจด้วยนะบุกไปเอาชนะราชบุรีมานะครับนัดนี้อุบลนะครับน่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างไม่ยากนะครับผมมองว่าไม่ยากด้วยนะครับจะเป็น2-1ทีมหรือว่า3-0ทีมเท่านั้นเองนะครับคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นทางชัยภูมินะครับก็นัดล่าสุดนี่เซอร์ไพรส์ครับบุกไปเอาชนะสุรินทร์มาได้2-1ทีมนะสำหรับชัยภูมินะครับนัดนี้จะกลับมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาฬสินธุ์ไดโนทรมินนะครับเป็นทีมอันดับต้นๆของตารางเลยนะชนะไปแล้ว2นัดด้วยกันนะครับ ชัยภูมินะถึงแม้ว่าจะเพิ่งชนะสุรินทร์มานะครับอาจจะมีความฮึกเหิมอยู่บ้างนะแต่ผมว่าเชื่อว่าไม่น่าจะต้านทาน แบ็คของทางกาฬสินธุ์ได้นะครับวีรวุฒิหนองคายเรืองศักดิ์และวิโรจน์นิพัฒน์ว่องประเสริฐและยังมีตัวตีอย่างสุภชัยมณีนาถอยู่ด้วยนี่ผมว่าไม่น่าจะต้านทานกาฬสินธุ์ได้นะครับในนัดนี้นะมองว่ากาฬสินธุ์นะครับจะบุกมาเอาชนะ ทางชัยภูมิได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับก็ผ่านไปทั้งหมด5คู่นะครับตอนนี้2นัด2สัปดาห์ผ่านไปแล้วนะครับ กูรูฟอร์ดนำอยู่8คะแนนนะใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะ เลือกตามใครนะครับเพื่อเงินรางวัล 5,000 บาทในช่วง M Sport ฟันธงก็ติดตามได้แล้วกันนะครับขอบคุณครูสปอร์ตนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ M Sport ด้วยนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เสฟครับ
พี่เสิร์ฟนะคะ วันนี้คุณใบหม่อนติดภารกิจนะคะ ไม่สามารถมาบันทึกเทปรายการกูรูฟันธงจาก M Sport ได้เนาะนั้นเอาเป็นว่าวันนี้พี่เสิร์ฟก็ต้องขอสัมภาษณ์คุณใบหม่อนทางโทรศัพท์ละกันเนาะนะคะ
ครับผม
นั้นคุณใบหม่อนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ
ครับผม
เอาว่าสนามที่1เลยละกันชลบุรีกับกาญจนบุรีคุณใบหม่อนให้ใครคะ
ชลบุรีกับกาญจนบุรี ตามผู้เล่นแล้วในทัศนะของผมน่าจะออกให้ชลบุรี 2-1 ครับ
ออกชลบุรี2-1นะคะ คุณใบหม่อน สนามที่ 2ค่ะศรีสะเกษกับราชบุรีค่ะ
ครับ ศรีสะเกษราชบุรี
ค่ะ
ผมก็ยังมั่นใจทีมราชบุรีน่าจะ ชนะได้แต่ก็ ผมก็ชอบทีมศรีสะเกษเหมือนกัน
อ่า
ให้ราชบุรี 2-1 เหมือนกันครับ
โอเคให้ราชบุรี2-1นะคะสนามที่3นะคะนครปฐมกับสุรินทร์น่ะคู่นี้คือท้ายตารางทั้งคู่เลยอันดับ10กับอันดับ9คู่นี้เจอกันผลจะเป็นยังไงดีคะ
เจอที่บ้านนครปฐมเจอที่บ้านนครปฐมก็
ค่ะ
ให้ทีมเยือนแล้วกันนะ 2-1 ครับ
ก็ให้สุรินทร์เนาะ
ครับผม
สุรินทร์ไปเยือนนครปฐมให้สุรินทร์ชนะนครปฐม2-1นะ ฮัลโหลคุณใบหมอนนครปฐมเป็นบ้านนะคะสุรินทร์เป็นเยือนให้ใครชนะคะเอาอีกทีก็ได้ค่ะ
ครับครับผม เป็นเยือน
ค่ะนครปฐมเป็นเจ้าบ้านค่ะรับการมาเยือนของสุรินทร์ค่ะ
นครปฐมเอามั่นใจให้ชนะให้ชนะฟันธงไปแล้ว
เออ ให้สุรินทร์ไปแล้วกันโอเคฟันเป็นสุรินทร์ชนะ2-1นะคะโอเคสนามที่ 4อันนี้ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ละกันนะคะเป็นอุบลเจอกับมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะอันนี้จะให้ใครดีคะอุบลพญาราชสีห์พบพญาหงส์
ครับ 2-1 ผม อยู่บ้านอุบลแต่ผม
อยู่บ้านอุบล
ให้กรุงเทพธนบุรี 2-1 ครับ
ให้กรุงเทพธนบุรี2-1นะคะโอเคคู่สุดท้ายแล้วค่ะชัยภูมิกับกาฬสินธุ์ค่ะ
ให้กาฬสินธุ์ครับฟันธงครับ
ค่ะเท่าไหร่คะสกอร์
เอา 3-0 เลยครับ
โอ้โห วันนี้ชัยภูมิงานหนักเลยกูรูหลายท่านฟันว่าโดน 3-0 ตลอดขอบคุณกูรูใบหม่อนมากนะคะโอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสบันทึกเทปนะคะคุณใบหม่อน